หลุดกันลายบ่สาปีหลุดกันสาปีเนาจะสิบ่ได้เจอแบบไหนอยู่บ่สาบานนี่ก็ก็กะได้แบบนั้นก็ได้เจ้าว่าแบบว่าบางที่แบบว่าสนาเฮานะสิได้แต่แบบว่าอ่าผู้บ่าวเฒ่าแบบนี้นะหรือว่าสามีที่ว่าแก่กว่าหั่นน่ะเนาะเพราะว่าความตั้งใจไว้แบบนั้นอยู่แล้วนะไม่แฮนเซนบ่อะไรเจ้าเราบ่มองรุ่นเดียวกันเลยบ่อืมันเป็นแบบ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่หักแพงเบิร์ตสุขุสุคนเบิร์ตสุมองสุบอนนะพี่น้องเด้อเพื่อเพาะอัพส่องยูทูบบาราวภาเพลินอ่าคือเก่าพี่น้องไงเนาะเส้นเก่าเส้นเคยนั่นแหละมีแต่พ่อพีพาน้องเนาะอ่ามาหัวใจกับอีกสาาสโซคนหนึ่งพี่น้องเไยเนาะก็คือช่องของเหากันบอดิเน่นแต่ว่าแบบถ่ายสายเปิดใจเลยพี่น้องเไยเนาะมันก็แบบว่าเฮ็ดทั่วไปนะเกี่ยวกับช่องเขานะเนาะแต่ว่าเมเนก้าเดมีโอกาส ได้มาสัมภาษณ์เนาะหรือว่าพายเอฟซีเนี่ยได้มาหู่จักกับอีกผู้สาวโสดคนหนึ่งเนาะซึ่งตามที่ได้ยินข่าวมาว่าเพิ่นเป็นผู้สาวเมย์ไม้เพี่น้องเอยเนาะนั่นแปลว่าผัวเพิ่นเสียเพิ่นว่าประมาณนี้แหละเนาะแต่ว่าแล้วก็หน้าตาก็ะยังพันได้ถ่าได้แก่ดอกพี่น้องเอยเนาะยังอยู่ในช่วงนไวกลางคนนี่แหละเนาะ โอเคเด้อเพื่อบเป็นการทักษาเสียเวลาพี่น้องเลยบอกระยะห่างเนะาะจังไปทําาควมจักแล้วก็ไปสอบถามไปสัมภาษณ์เพื่อนไปพร้อมๆกันเนะาะกรณีที่ออกมาเพื่ใจเมื่อนีอ้เพื่อนพร้อมที่จะสาราสวดบออยากมีผู้นําครอบครัวอีกบอหรือว่าจังใดก็จังไปรับชมแล้ก็รับฟังไปพร้อมๆกันพี่น้องส่วนหนาของกระบวนการติดต่อน่ะเด้ออันนี้จะจะบอกไว้นำเอฟซีเนาะึอยู่ในหน้าจอน,นี่แหละ เฟซเป็นลายเฮาเนาะขึ้นอยู่ในหน้าจอนี่มีแต่ถักมาแอดมาพี่น้องเลยเนาะถักมาแอดมาเนาะกสิไปเม้นเอาในคอมเมนต์นะเฮาบ่ได้แจกเด้อบ่ได้แจกในคอมเมนต์ดอกเนาะหลายคู่หลายคนก็สิหุอยู่ในกรณีไลน์นี่มันก็แจกบ่ได้ในคอมเมนต์เนาะส่วนว่าเฟซอ่ากาบ่สะดวกเนาะมีแต่ถักมาเอานําแอดมินเนาะซํานัมนแหละพี่น้องเอ้ยป่ะบ่อะไรย่าห่าง อันนั้แรกะก็ขออนุญาตเนาะพอได้รับอนุญาตจากาสาวสวยไปแล้วว่าถ่ายเฮือนได้อยู่เพื่อนเนาะไม่ได้เฮือนเราก็แต่ว่าโบแมนเฮือนเป็นเฮือนพ่อเฮือนแม่สงสัยแบบก่อนเพื่อนมีเฮือนลายลังอยู่เพาราะว่าลังนี่มันแนวใดคือสี่ลายพระละปีเลยแหละ <c oughs> จังแบบปล่อยให้สภาพเป็นแนวนีน้หน้าพี่น้องเลยนี่แหละสาวสวยเปกันหนั่งเลยเนาะรื่นการลายบ่กสาวปีลื่นกันสาวปีเ <c oughs> ลา,าจะสีโบได้เจอแบบไอ้โบสาบานนี่ ก็ได้แบบนันก็ได้เจ้าแบบว่าบางที่แบบว่าสนาฮอนะสีได้แต่แบบว่าผู้บ่าวเฒ่าแบบนี้นะหรือซามีทีว่าแกกว่านะเนาะเพราะว่าความตั้งใจไว้แบบนั้นกันแล้วนะไม่เห็นซนบอกอะไรเจ้าเราบ่มองรุ่นเดียวกันเลยบอะมันเป็นแบบว่าโอเคไปนองเอ้ยนี่แหละหน้าตาสาวโสดแล้วก็ดีเนาะนังยิ้มเป๊ะๆอย่างเราก็ดี อาอโดยสบายดีโดยสบายดีครั้งแรกเนาะจะเคยเห็นข่อยอยู่บ่นี่บเนะ่เคยเนาะโด้วยฮะกัสิเคยแมนบ่แมนแล้วอืมต่างคนต่างบ่เคยเจอกันพี่น้องเลยเนาะมันหกักเห็น,นได้แหละหนะแบบว่าเขาเรียกว,ว,ว่าซีเมนวาสนากับแมนอะไรเนาะได้มาเจอกันเนี่นี่นะจะเสือบปะที่จริงบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนี่นะี่ะ เนาะหากบ่ได้เจอกันจนแบบว่าได้เห็นคลิปเจ้าแหละจังแบบอกระทามแหละถามมาอยู่ไซสอยู่ไซสก็เลยได้ข้อมูลมาพี่น้องเลยกับบออะไรญ่ห่างเนาะก็เนินก็ขอนุอยาถามเจ้าสื่อว่าจังไดก็สื่อดารีสื่อดารีนั่นแหละตัวมาสื่อฝรั่ง <laughs> สื่อฝรั่งในพี่น้องไอ้ดารี่แบบสิว่าลูกครึ่งกรแมนได้หนีเจ้าลูกครึ่งบอ พอแม่เป็นลาวเบิดเนาะ<ม>อ๋อแต่ว่าสื่อนี่สื่อนี่คือแบบพอแม่เพิ่นตั้งให้บอแม่แล้วอืมแล้วคือตั้งคือเขาใจตั้งสื่อลูกแต่สื่อดารีแสดงว่าสื่อลูกเราแต่ละคนนี่คือสิออกแบบแนวฝรั่งฝรังฝร่งเป็นเนาะดารีและอีกยังอีกใด่ก็สื่อสาอ๋ออืมเถิดได้เจ้านะมีพี่น้องจักคนก็นมีหกคนจะเป็นลูกสาวคนที่เท่าไดนี่ี่สาม ซาวสิว่าคนกลางกับแนนะม่เนาะแม่ลคนกลางได้เป็นน้องเพไอ้ว่อเรามีน้องอีกสามคนบะนี่แม่แล้วอคอ,นอเนี่ยถามปัจจุบันนี้อายุจากปีน,ะนปปหนอายุสามสิบสองสามสิบสองปีพี่น้องไอสามสิบสองปีก็เออเป็นผู้ใหญ่แล้วละเนาะเป็นผู้ใหญ่แล้วโสดมาจากปีอะไ คิดว่าสองปีกว่าอะไรฮะสองปีกว่าบอกบอสามปีลูกเจะจากปีตอนนี้ตอนนี้หาหาปีกว่าหาปีลูกหาปีอันนี้ก็คันว่าบางที่คำเบาเฮาก็แบบคำถามนะนะแตว่ามันทิ่มแทงใจกราต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าสทามถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาฮะหละเด้ข่าวว่า พัวเสียแบบนี้นะเนาะเขาก็ต้องอยากถามว่าถึงตอนปลายสาเหตุมันเป็นแนวใดนะหลังจากที่ว่าพัวเพิ่งเสียไปแล้วเจ้าก็เป็นโสดมาเลยบอบอได้มีภัยมาจิมาคุยบอ๊ะัวเสียนะตั้งแต่ลูกจักปีนะปีก็แปดเดือนปีแปดเดือนเนาะไหลสองปีซะเนาะมันจะง่ายพอเสียแต่ลูกสองปีก็ตอนนี้กะ ลูกจากปีนะจ๊ะว่าปีอืมกับประมาณปีวันที่สิบเก้าเมื่อวานซื้อโดยโดยกับไลรนรวมประมาณสักสามปีซนะเลยเนอะจะเป็นโสดมาประมาณสักสามปีสะคืออยู่มาดนเทซาวดาลีคือโสด<ป>มาดนนะอยู่ไปเรื่อยๆมันก็ค่อยอยูอ่แต่ก็มีแบบกาลังใจทีดีอยู่เพราะแบบว่าสมมติแบบเฮามีแบบนมนมมจีีนีน้าไห้กาลังใจเฮาแบบนี้นะแต่บ่ถทงขันว่าเขาสิอยากมาใส่ชีวิต อยู่กับเฮาแบบนี้นะมีแบบนั้นอยู่บ่ยังยังยังบมมีบนะ่มีเนาะโดยมีแต่กาลังใจอยู่กับลูกกับเพ่อโอ้เป็นใดคือบ่มีเนาะแล้วเจ้าก็บ,บ่เจอภัยเลยบอแบบว่าคนที่ว่าทูกใจโดนใจเจ้ายังยังยังบ่เคย,ย,ยอ๋ออันนี้คือหมายถึงแบบทามใจเจ้าได้ไดบวเกี่ยวกับคนบางที่แบบมีผู้บ่าวหนุ่มๆนนี่นนเนข้ามาเห็นเจ้าผ่านๆนี่บางคนก็ก็คิดแบบเออสาวนี่เรา เป็นอย่างไดเนาะเรามีครอบครัวอยู่บ่บัดคือถือใจโดนใจแท้แบบนี้นะอันนี้เรื่องของผู้ชายนะแต่ว่าสําหรับเจ้าบ่มีบ่ยอ๊ะแบบสมมติว่าไปหันไปนี่อ่นะแหละไปเจอซะโอ้คนนี่คือถือใจโดนใจกูแท้อีหยังแบบนี้นะบ่มีบ่ยังยังยังบ่มีพร้อมสิมีแม่นบ่พร้อมแล้วพร้อมแล้วเด้อพี่น้องเลยนาะเพิ่นพร้อมแล้วอ่ามื้อนี้เอามาเปิดใจเนาะ เปิดใจมาโดานหรือบอกกล้าการโดนแล้วแหละตั้งแต่เพิ่นจากไปกะเฮาก็อยู่ไปเรื่อยๆโดนโดยโดยนถ้าเจอคนที่ว่าจิตเข้ามาแทนที่เพิ่นเน,ะนาะสำนวนนะั้นโทษเรื่องค้อนุญาตถามจากเล็กจังน้อยโดยได้ไดเลยเพิ่นเป็นยังเพิ่นจังเสียเพิ่นกะเป็นโรคประจำตัวเพิ่นเองนะเป็นแบบผู้เฒ่า คนมีอายุแน่แล้วนะโดยโดยโดยเสียโดยโรคประจำโตโดยแล้วแต่ว่าลูกคนนี้ก็คือลูกกำเพิรนบ่แม่นลูกกำเพิรนเลยอาจารย์คือวอาเน่นั่นสาวดาริว่าคนมีอายุแน่เพิ่นอายุหลายกว่าเจ้าบ่แม่ลืลื่นกันหลายบ่เศ้าปีลื่นกันเศ้าปีเลอาจะสิบ่ได้เจอแบบไหนบ่สาบานนี่ก็ก็ะกระได้แบบนั้นก็ได้เจ้าว่าแบบว่าบางทีแบบว่าศาสนาเฮานะสิได้แต่แบบว่า อาผูบาวเฒ่าบบนี้นะ<อ>หรือซาามีทีว่าแก่กว่านะ,นะเพราะว่าความตั้งใจไวแบบนั้นกันแล้วนะไม่เฮน,น <c oughs> เซนบอกอะไรเจ้าเราบอมองรุ่นเดียวกันเลยบอมืมันเป็นแบบว่าความตั้งใจแะ้วก็เป็นความหมักความชอบจะแบบนั้นบอกมาส้่งว่าแทปี่น้องบาทที่อะไรเด้อบ้านบรรดาหนุ่มใหญ่ทั้งหลายที่ว่าเขามาเบิงมาส้ม คลิปนี่ถ้าเกิดว่ารุ่นลาวข้าวเดียวกันนี่แบบเพิ่นกะมีลมมีคุยอยู่บ่ตอนนี้ปัจจุบันนี่บ่โดยแบบเข้ากับแบบอยากเข้ามาหาเจ้าอยู่บ่แบบคนรุ่นเดียวกันรุ่นลาวข้าวเดียวกันนะกะมีแต่ว,ว่าไ,ได้ใส่ใจอ๋ออันนี้คือตัวเจ้าเองเนาะ่ะสนใจมากกว่าเนาะก็คือเฮาบ่มาแบบนั้นโดยฮาบเว่า,าแล้วก็แล้วก็ผ่านไปเลยโดยบ้า,บางที่บัด รุ่นใหญ่ๆกว่าบัดเข้ากับบอการ์นะแต่บางคนเด้เนาะเขากับบอกา้ามาแบบว่ารุ่นที่ว่าเสียรุ่นน้อยกว่านั่นนี่นะว่ารุ่นลูกรุ่นล้านกับเมนแบบนี้บัตบอกล้าอ่านะเออจริงๆแหละเพิ่นบัตหมักไปแนวนั้นเป็นหมักไปรุ่นนั้นเนอะกะบ่ตีกันพี่น้องเลยเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเว่ยง่ายๆซะเขาเรียกว่ารถสนิยมไปมันเนาะ อาจะไปบังคับอ่ะเออจะต้องเอาหลุดเดียวกันเด้อจะต้องเอาแบบนี้มันบอดได้ของเป็น,นีมันบังัคับใจกันบอดได้เนาะพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคนที่สีทักเนาะหรือว่าสีมาจิมาคุยเจ้านน่นะสิเป็นหนุ่มทางใดก็ได้บ่เป็นคนลาวคนไทยก็ได้บ<ะ>้ เจ,จ้าสิจำกันอายุบอสสีเริ่มแต่อายุประมาณเท่าไรแบบคนสิจะใช้โอกาสเขาถากมาจีบเจ้าฮะนะสี่สิบขึ้นมืาลักสี่เนาะโดยลักสี่ขึ้นมือตั้งแต่สี่สิบเด้อพี่น้องเด้อขั้นต่ำก็สี่สิบเลยบอกไว้ก่อนเด้อบ่ต้องคอฟเฟ f คอไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อบ่ม,มีประโยชน์เพราะว่าพวกอยู่ในกฎเกณฑ์ของเล่าฮะนะต้องลักสี่ขึ้นมาหอนจักปีสาดารีหกสิบก็ได้เจ็ดสิบก็ได้หกสิบ จเจ็ดเซียหอดเจ็ดสิบเลยบ่ถามีกะบ่บ่เอาจังสีบซะหาสิบหกสิบบ่บ่หอดหกสิบหาซะกับพอ่อเนาะหกสิบหาซะกับพ่ออันนี้คือเบาถึงแบบว่าหนุ่มเมืองนอกได้ดคนต่างประเทศนอะซะบ่บ่เกี่ยวกับพวกที่ว่าเห็นไห้ใส้หน้าคือกันกับบ้านเฮาได้ค้ารักหกสิบเลยโอ้ย <laughs> บ่เป็นตาเบิง <laughs> แล้วคนแถบบ้านเฮาแบบว่าเขาจะถูกเด้แม่ อย่างเวรคนในเมืองที่ว่าเขาบริหารเหตุหน้านะกษีกสิดูดีแน่นะกสิบวกแก่ไวปันใดก็สรุปก็เอาแบบสี่สิบม่นทบสิบหานะจะเป็นนมเหล้านมไทยก็ได้ได้สิ่งสำคัญเด็กส์ก็เป็นคนโสวนบ่พอห่างพอไมยก็ได้เนาะการอย่างบ่มีเมียติดโดยมีเมียติดกับบ่เอาอีกบ่ เบาเนาะแต่ว่าเขาบอกได้เสว่าเขามีเมียเด้สาเหตุได้ซาดลี่จมูเขาทากมัจจิไอ่ผมมีเมียเด้อว่าสิไอ้โสดเมียตายมาหลายปีแล้วเป็นโสดมากคุยกันก่อนคุยกันไปก่อนเดี๋ยวตั้งตเองนี่มันอันนี้ก็จะคอหลอกน้ำเด้อพี่น้องเด้อจะไปบอกเนี่ยนั่นเด้อจะไปสะไปแซมเมียอยู่เพื่อนได้จะน้อยว่าเมียบ่ตายกันสิว่าเมียตายเลยดิเพื่อจะคุยกับผู้สาวนะนะมุ่งเหม็นแนวเลยเนาะอืมก็สงสารเขาเลยได้ผู้หญิงผู้กบหุกอย่างเงี้ะ เขามากก็ยังให้เขามาจริงใจแหละโดยเอาความจริงใจใส่กันลดเนาะโดยแสนอหลับได้ก็หลับหลับบ่ได้ก็เป็นพีเป็นน้องกันพี่น้องเอ้ยจัดไปพี่น้องเอ้ยเนาะอายุ32ปีแต่ละมื้อจะเฮ็ดหยังเวียกเจ้าแต่ละมื้อก็คือแบบตื่นมากอะทรงลูกของที่แกเห็นเหี้ยินเฮ็ดยอยากลูกกับหลานโดยๆเจ้าก็เคยไปไทยบ่ เคยไปแต่ตอนน้อยๆบ่ได้ไปนี่โดนแล้วบ่โดนแล้วโอ้ก็ใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านเนาะแม่พ่อแม่กับเอกใหญก็คืออะไรเอาลูกเอาหลานไปโรงเรียนโดยโดยหับส่งโรงเรียนโดยขออนุญาตถามอีกจักเล็กจังน้อยใช่เจ้าหาเงินแนวใดซาดเลยหาเงินใช้เจ้าของกับลูกนี่นะหาเงินใช้เจ้าของโดยแบบว่ารายได้เจ้าหนะรายได้ก็คือแบบพ่อแม่ให้ ผู้สาวาได้หนิเจ้านี่บทบาต่างยังกับผู้สาวาได้แต่ว่าเป็นผู้สาวรุ่นใหญ่แนี่ยนะมันก็ต้องได้ใส่นั่นใส่นี่ของเจ้าของนะสิ่งจําเป็นเลยก็ของส่วนตัวของผู้หญิ่งนะเนาะต้องได้ใส่เลยต้องได้ใส่เงินและบาทเนี่ยวันนี้มีผู้เลี้ยงบ่อแม่เจ้พ่อแม่ครับเอื้อยอายโอ้ย่านว่ามีแบบเสียเลี้ยงแน่นี่นะบ่มีเนาะบ่มีมีเจ้าขอกับแม่กับเอื้อส่งแต่ละเดือน โดยๆๆยโยโอ้กะน่าเฮดโอดเห็นใจเพลินพี่น้องเลยอ่าก็คือมือนี้กรณีทนนี่ออกมาเปิดใจนี่จะพร้อมที่ซิมีครอบครัวใหม่สร้างครบบอบครัวใหม่บ่หรือว่าจังไรแม่แล้วพร้อมเลยเนาะพร้อมแล้วท่าว่าอยู่ในกฎเกณฑ์ของเก่าเทว่าไวนะ้เนาะอ่าแหละผู้ชายคนนั้น คนถสิทักมาจิมาคุยเจ้านี้ต้องมียังเพียพร้พมบอกะเขาบ่เถึงขายมาเพียรเพาะโดยเอาแบบว่าเขาเอาแบบให้เขาแบบว่าร้อมที่จะดูแลเจ้ากับลูกได้ไหมเอาแบบนั้นเลยบอ๊ะรพอมที่ว่าเิ่งแบบเข้าใจในสิ่งที่เฮาเป็นนะครับโดยกับครอบครัวที่เขาอยู่แต่ละเมื่อนะโดยโดยพรพอมสิรับดูแลในนี้อ แล้วเจ้าสีสะดวกบ่เลยแบบสมมุติว่าเขาอยากได้ไปอยู่น้ำบปด้นะซาดาลีจะได้เอาไปทั้งแม่ทั้งลูกเลยในนึลูกอพอไปได้ปะเอ,อให้ลูกอยู่โดยอยู่ก็พอกับแม่เอ,อ้าลูกบ่ติดจะบอกติดแต่ว่าถ้าแบบบ่มั่นใจคือเขาไปได้นะโดยป้าน้ำพ่อแม่ก็ได้อ,อ๋อคือตัวเจ้านี่บ่มั่นใจเหมือนบอคาถาเกิดว่าลูกไปนะกาถามว่าบ่มั่นใจบอก่ะ หรือว่า่านคเัาบวมหักบวแพงลูกเข้าบวหักบวแพงลูกเข้าไปนี่บะก็ต้องเขาก็ต้องหาคนที่อักลูกเอาได้น้ำโอ้ก็แน่นอนเนาะก็ต้องหาแต่ว่าส่วนมากมันก็คนที่เขามาเจ้าเน่ะเขาก็หักเจ้าหักลูกเจ้าเบิดทุกคนนั่นแหละซาดาลี่เนาะเอาใหม่ๆหม่เดซ่ามันเป็นอย่างนั้นไอของมื้อนี้มันเป็นแน่นั้นคนเฮานี่มันบ่มีพผแบบว่า ซีดีเสมอต้นเสมอปลายคือหมดเจ้าดีมือนี่จะกระดีตลอดไปอ,อาญากเนไหมเน,นะนคือมือนี่เขาหักกระแพงลูกเ้าอยู่แต่ต่อไปมันกระโบนแน่ยนะิ่งทาว่าเขามีพญานหากักกระเผ้าใหม่นี่ความหักตรงนั้นมันกระสีคอยจางไปได้นั้นมาหักคนนี่ร้ายกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะนเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอยู่ใช้ก็เป็นคือกันแบบนั้นอันนี้เขาว่าตรงๆไดมเขาวอาตรงตรง รัตชิตปว่าเออหากลูกเมียกับลูกจะคล้องกับสัมกันอยากหายาดไหมถามว่ามีบออันนี้กับผมอันใจกันก <c oughs> ว่ากว่ากับโอ้โหแต่มักกะรหายาดแม่น,น,บบนะจะว่าบอสแม่นะอ่าพี่น้องเลยเนาะอ่าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมกัถ้าเกิดว่าสนุกจนใจเนาะถึกอกถึกใจจะลองคบลองคุยกับเพิ่นเบิ่งใจแลกใจนะพี่น้องเลยเนาะว่า ป็นจริงใจสำมไดะนะแต่ก็สิ่งสำคัญคือขอเป็นคนที่พ่อมาแหละที่จะดูแลเแล่ากับลูกได้พี่น้องเลยต้องแบบว่าดูแลครอบครัวน้ำบอลเ<อ>ขอขอแต่เจ้ากับลูกเนาะเพราะว่าทั้งพ,อพ่อแม่เพิ่นจะมีผู้เบ่งอยู่แล้วเนาะเอาละพี่น้องเลยก็กคือสามารถที่จะดูแลเล,ล้าได้กับลูกนะ<อ>บ่ให้ถึงขั้นว่าลำบากเนาะแต่ก็บ,บอ่อกให้ถึงขั้นว่า สบายเนาะสาวดาลิเนะาะพอเข้ากาับถาว่าไปอยู่น้ำก็ต้องได้เห็ดได้หาคือเก่าอะไรเนาะแต่วาา่าก็ยากให้มันแบบว่าแมบบันดีกว่านี้กันหากะหาไปในทางที่วบาบ่เหื่อยแล้วก็บ,บ่ถทุกเกินขั้นสบ่บด้หาเลยก็แห่งดีแล้วนะมันแห่งแบบว่าเป็นวาสนาของเขาเนะแต่เป็นคุบเป็นหุ่นะนะต้องเห็ยนยังเด้อเส้นต้องเห็ยนยังล่ะ เอาไปเป็นคุณยิงคุณนายไปนี้นะอ, <laughs> อันนี้วาสนาอ่ะน,นะวัดธรรมดาแหละอ่ะน,นะเป็นน้ำบุญวาสนาพี่น้องเลยบุญไับุญมั่นเพิ่นบ้วอืออาเจ้าเกิดวันยังสารีเกิดวันจันทร์วันจันทร์เนาะเกิดวันจนันทร์พี่น้องเลยสิถามใช่อีกอ่าจะมีผู้ชายในสเปกจะบ่ถามว่าผู้ชายในสเปกวะโดยอันนี้ก็เลือกยากเนี่บ่า สำหรับเจ้าบม่บาบมีเลยล่ะเพราะว่า <c oughs> บ่มีดอกบ่มีผู้ชายในสเปคเพราะว่าเจ้จมามักคนแบบว่าที่ว่ามีอายุหั่นนะขปเขาจะไปคนมีอายุนี่บ่มีสไตล์ของเขาเลยแหละบ่มีด่ดอกสปงสเปคเนาะแมันบ่บ่เว้าเลือกสเปคแล้วคั่นนะั้นอาคนเป็นผู้ใหญ่พอแล้วโดยเอาจะมักคนดีหรือคนรวยเขาจะตามเจ้าตัวนี้นี่แหละคือคำตอบที่ยากอนก็คำตอบที่ว่า ต้องคิดดีๆนะจะมาคนดีหรือคนรวยมาคนดีหรือคนรวยบ่เลยเอาขอสองอย่างก็ได้บ <laughs> <laughs> อกก็ทั้งสองอย่างการแน่นะอนเนาะเพราะว่าคนเฮาไักรมักแบบนั้นอยู่แล้วอืมไักรรมดีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา,า,าคือกันน,น,นะเนาะ <laughs> แล้วมันก็หายากไดยคนดีแล้วก็คนรวยสิอยู่ในะคนคนเดียวกันหายาก จะบ,บะอกเนาะก็เหน็นอะ้รเหน็นหน้าเนาะจะอยู่ที่นนไหนเนาะปลูกอ้อ,อปยปลูกมันคือกันเนาะอ้อยบม่ได้ปลูกปลูกแต่มันปลูปปปกคูบีปลูกมันนี่โดยปลูกคูบีจะไปขวดมันขวดมันอย่างบอกไปก็สิพอได้ใส่ตัวนั้นนล้วน่าแล้วน่องเงินกันเนาะโดยเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหัวเห็นสวยโดยโดยโดย,โดย ผี่นอกเลยนะเนาะเราก็บแบบก็บเป็นผู้เจ้าผู้งามผู้หนึ่งอยู่เนาะคนเจ้าส้จะหมักยี่บ่อสาดาลี่บ่าม,ามักจะคของเองกับบริจ้าสู้เนาะ <laughs> เป็นยังคือบ่มักคนเจ้าส้มันเป็นในไดจ,จะบอกบังดูแบบแมนๆสมมติว่าเขาจะสู้แต่ว่าเขามีความรลับิดชอบมาน,นะหมักอยู่เพราะสีเอาอยู่เพราะแบบนี้คนประเภทนี่นะ <laughs> อปุซายประเภทนี่ อันนี้ว่าเผื่อหลายๆคนเอฟซีที่เข้ามาบึงมาสุบเพราะว่าต้องทําใจพ่อโดยต้องทําใจได้แบบว่าเขาจะสู้แต่ว่าเขาหับผิดชอบเฮาบทิีบอปะเฮานั่นนี่นะกับลูกบอยล่ำบากี่ยนี่นะจะสิเอาตีเนี่ยเจ้าสิลักตีผู้ยิ่งบางคนเขาเบาได้เขาบอหมักง่ายซะแบบบอหมักแบบว่าเขาจะว่าตรงๆกับ กันสิตรงเกินไปกับบเป็นอย่างเดอกเนาะแบบอางยๆแบบคือแบบว่าบ่มักใส่ของห่วมกันกับคนอื่นแบบนี้นะแต่ว่าคุณยิญญ่งบางคนเขาก็เลือกเขาเลือกทางที่สวิตเขาสบายกับลูกเขาสบายมากกว่านะ <c oughs> สิเป็นในเอกสารมันเ <c oughs> ขาเรียกว่าคนเฮามันคิดบ่กคือกันยังไงฮะนะเ <c oughs> นาะบางคนก็บเกียรใหญ่ร้ายสักชีใหญ่ร้ายก บอดีคือกันอันนี้ก็ดียอมถูกยอมลำบากดีกว่าภาวะ <c oughs> อันนี้ก็บบอกว่าบอกว่าเทือเนาะคือเฮาแบบว่าเปรียบเทียบกับไม้ฟังเืยๆแต่ว่าโลกแห่งความเป็นจริงของเฮามันมีเบิดทุกอย่างเนาะสาลาลีเนาะมีเบิดทุถูกสิงทุกอย่างพี่น้องเลยอัน <c oughs> <c oughs> นี้ก็ขอว่ามันขึ้นกับบุญวาสนาภัยมันมากกว่าเนาะของแบบนี้นะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาภัยมัน โอเคเดิพี่น้องเดินนองเฮาก่ะจะมียังสิฝากถึงเอฟซีคอยจุ๊บเนี่บรรดาป้าป๋าอาเสียอาฮซียทางไล่เห็นนะครับผมมีทางไล่เพราะโอเคขอคนจริงใจเขามากนะโดยขอแต่คนจริงใจเนาะโดยออกมาลอกมาลวงออกมาตัวกันเนาะโดยคอยบ่ได้พาคนจริงใจมาหาเจ้าซักหน่อยเปิดมาเปิดกับก้ามเมื่อแล้วเปิดมาแต่ไกลกันเอฟซีฝั่งไทย กเ็เจ้าบุยญานบมันจะนอนเดี๋ยวบีคำดุเจ้าบุยญาน์บ้างกับบุญานเออแต่ว่าคำมากก็ลองประตูประตูแล้วกันเขานอนนอแนแล้วเฮือนกับเฮือนลังบักใหญ่แต่ว่าเฮือนเจ้ายัางบ่มีบ้ายังอยู่น้ำพรมแม่ยังบ่ได้ตั้งซงตั้งเสายัางบ่ทันมีบ่า้าง,างม,มาไหนมีพี่นอ้องเลยก็คอยเปินสมบังพี่นอ้องเลยได้เจอคนที่ว่าจริงจังแลยก็จริงใจก็ให้เจอคนดีๆ เนาะอันนี้คือความบังของหลายๆายคนแต่เฮาก็บ่สามารถที่จะฮู้ได้ดอกว่าเขาซิดีหรือบ่ดีเห็นนะเนาะแต่ว่าคือความฝันเขาก็อยากเพาะแล้วก็จะเจอแต่คนดีดีลานบนีเนี่ยอยากเพาะอยากเจอแต่คนดีดีห้วก็จริงใจเห็นนะเนาะบ่มีไผดอกบ่มักคนดีเห็นนะมีแต่คนหมักคนดีๆทั้งนั้นก็เองก็ยังหมักคนดีๆห่นนะคนที่จริงใจกับเฮามีความ สื no. mmm. Ka, mm. ne, like é, mm. ่อตรงกับเฮาเนาะก็ตามนะเด้อพ yeah uh, ี่น้องเด้อส่วนว่าข้อมูลการติดต่อจะได้ไหมมียังแน่เจ้าสะดวกแกะยังแน่เปิดเฟซเป็นไลน์เป็นี้บ่แต่ว่าไลน์ยังบ่ได้ตังเอ้าบ่มีไลน์บล็อกเจ้าสิเล่นบ่ไลน์นี่สิเล่่นอยูตั้งเองเป็นบ่กะบ่เป็นอืเๆๆนใช้โทรศัพท์หยังโอ้ย บอกขั้นว่าอนาสิเล่นเขาชตั้งให้ก็ได้เพราะวายานว่าเ c ซเพิ่นจงได้ลายน้าหนาการศึกษามีแต่เฟซอย่างเดียวมันก็จะงาจในและข้อมูลก็ติดต่อนะมันต้องมีทั้งเฟซทั้งลายมันก็สิติตต่อกันง่ายนะคือเพื่อนคลายเขาก็หายไลไปแบบนี้ถ้าว่าเฟซอย่างเดียวก็ก็ได้อยู่หักบางคนบาดเล่นเฟ่เปิดปัญหาของมันเป็นอย่างนี้หรือว่าไพเล่นเฟ่เป็นก็บ่รต้องคุยแนนี่บอกเอาแบบนั้นบอก บ่โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็สิลบกวนเพิ่นไซ่ํานี้เลยเนาะอ่าเฮาก็บ่ไล่ยาหาพี่น้องมันก็ยกยาวเลยเนาะอืมจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอเป็นกําลังใจให้ทางอ่าซาดาเพิ่นเนาะสิว่าผู้สาวโสดหรือว่าสาวใหม่ๆก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะสาวใหม่ๆก็แม่นแหละก็ตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะ เพใจหัคนที่ว่าสามารถที่จะมาดูแลและการเลี้ยงดูเพื่อนได้กับลูกน,นะนะส่วนวาเรื่องอผิวพรรณรูปร่างหน้าตานี่ก็ให้เพื่อนเป็นคนตัดสินใจเด้อน,นะพี่น้องเลยเนาะต้องสองคนคุยกันเองบางทีคุยกันแล้วก็เห็นหน้าเห็นตากันเลยถ้าว่าเจ้าหล่อเกินไปเจ้างามเกินไปห้องบ่เหมาะสมกันดอกไปคัดบ่ได้อ,อีกเหระเนาะ ก็ตามนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะจะได้ก็เป็นกำลังใจให้เดอพี่น้องเดอ้อเนาะคอยเปิดสมหักสมวังงในเจอคนที่ดีเลยก็จริงใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวลาวพรเพื่เลยก็สาวสุดน่นเดอพี่น้องเดอ้อเนาะสบายดีสาวดาริโดย,โดยสบายดีสบายดีโอเค